สวดขอพร
ขอพรขอพระขอโชคขอบารมีจากหลวงปู่ลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาก็จะ ขอ อธิษฐานจิตขอในสิ่ง
เดินทางมาวัดเพชรจังหวานะครับ มาตามหลวงปู่สวงที่หล่อหลวงปู่สวงแล้วก็ งวดที่แล้วนะครับ มีคนถูกเยอะมากนะเพราะว่าเลขหลวงปู่สวงนี่อยู่ในว่าวนะครับ2442เต็มๆนะครับ ตาม งวดที่แล้วที่เขียน42ครับนมัสการครับหลวงพี่ นี่เป็นคาถาอะไรครับที่สวดเมื่อกี้นี่เอาฟังนิดนึงครับ
คาถาอัญเชิญบารมีของหลวงปู่สวง จะมีคาถาหลวงปู่สวงจะมีหัวใจหลักสั้นๆก็คือ ถ้าเป็นของไทยเราเนาะของบาลีเราก็จะเป็นนะมะ อะไรนะโมพุทธายะนะมะพะทะ จะปะกะสะ มะอะอุจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นภาษาของเขมรภาษาหลวงปู่สวงเนาะจะเป็น
ครับ
เนโมพุทเทียเยะเนเมียเปียเทียเทียเพียเกียเซียมีเออุมันจะแปลไป มันจะเป็นออกเป็นทางเขมร
ครับ
ภาษาเขมรเสียงเขมรขอมเป็นอะไรมาก่อนตามภาษาของดั้งเดิมของหลวงปู่นะจะเป็นคาถา ที่ เริ่มเรียนสืบต่อกันมา จะเป็น ลูกศิษย์ลูกหาก็สืบทอดกันมาร่ำเรียนต่อกันมาเป็นคาถาหลวงปู่
เป็นภาษาเขมร
ครับเป็นเขมรเขมรของเขมรโบราณอย่างเงี้ย
เป็นการ
เป็นที่มุ่งมั่นปรารถนาสมความตั้งใจสมความปรารถนาที่ต้องการ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
มันเป็นความเชื่อ
แล้วก็
ความเชื่อความศรัทธาเนาะ
ครับ
ความเชื่อศรัทธาก็ไม่ใช่เพิ่งมีนะก็มีมาตั้งแต่ โบราณตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้วต้องมีความเชื่อความศรัทธาถึงจะเกิดผลนะ มีความเชื่อความศรัทธา มีจิตที่เป็น พลังจิตที่เป็น บารมีเป็นบุญเป็นบารมี ถึงจะมีอานุภาพทำให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรามุ่งมั่นปรารถนา
ครับเห็นว่าตั้งแต่หล่อหลวงปู่สวงเข้ามาก็บารมีที่วัดเพชรจังหวาก็มีคนทั้งถูกเลขทั้งมีโชคลาภเยอะใช่ไหมหลวงพี่
ก็มีนะ <laughs> ปกติทำไมก็เป็นคนไม่เล่นหวยเนาะแต่ว่าได้ญาติโยมเขาศรัทธาเขา ทุกข์ยากลำบากเนาะ ต้องการเรื่องของปัจจัยเนาะปัจจัยสี่ก็แล้วแต่มันก็ระหว่างสิ่งนี้หลวงปู่ก็ ให้ได้หลายคนนะมันต้องอาศัยว่ามีบุญมีบารมีของตัวเองด้วยของหลวงปู่ให้ด้วยเพราะมีถูกเยอะโยมในบ้านโยมที่มาจาก ระยองที่มาหล่อหลวงปู่กลับไปก็ถูกกันเยอะ
ที่ว่า2442ใช่ไหมครับ
2442ที่ว่า ช่วงหล่อหลวงปู่เนาะได้242มาออก2442ก็ได้กันเยอะ242ในบ้านในโยมที่มาจากระยองก็ได้กันเยอะ
ครับบางท่านก็ได้เป็นสิบสิบใบเลยเนาะเยอะ
ใช่ได้10ใบได้5ใบได้10ใบก็ได้กัน
วันนี้ก็สวดขอหลวงปู่แล้วนะครับแต่ต่องวดเลยนะลองดูว่าหลวงปู่จะให้อะไร
ก็ลองดูว่า หลวงปู่จะให้ไหมเพราะว่าที่ตรงนี้หลวงปู่เพิ่งมาอยู่ตอนวันวิสาขะหลวงปู่เพิ่งมาพำนักที่นี่ก็มาเทหลวงปู่ที่นี่ก็ พอถึงกระวันวิสาขบูชาหลวงปู่ก็ได้ขึ้นมาที่กุฏิตรงนี้ได้มาพำนักอยู่ที่นี่ก็จัดขันครูจัด ใบสีใบใดสวดขึ้นรับท่านเต็มที่เลยครับไอ้ พวกใบสี9ชั้นดอกไม้ทุกเมียขันครูจัดขึ้นวันวิสาขะแต่เป็นวันที่ดีมากนะวันสวย
ครับ
หลวงปู่วิวตรงนี้เป็นวันสวยทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นนะที่นี่แต่มารู้สึกได้สังเกตได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นเริ่มพัฒนาเริ่ม มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างตรงนี้ก็มีตั้งแต่มาอยู่ก็มีหลายอย่างที่คิดจะทำความคิดมีทุกวันเลยอาจจะหลวงปู่ดลใจก็ได้นะอยากให้ทำนู่นทำนี่นะ อย่างสังเกตดูข้างหน้าเนี่ย ฝนก็สาด ฝนสาดเวลาฝนตกนี่ฝนสาดลงมาตอนนี้ก็อยากจะบอกบุญญาติโยมนะถ้ามีกำลังมีปัจจัยก็ช่วยเหลือกันนะตอนนี้ก็ได้เสาได้พวกคานได้พวกอะไรแล้วยังขาดพวก
อ๋อ
สันไทยยังขาดพวกค่าแรงที่ช่างจะมาทำอย่างเงี้ย ยังขาดปัจจัยอยู่ยังไม่เพียงพอ
โอ้ผลศาสตร์กุฏิอ๋อครับ
ด้านข้างเราขึ้นไต่มามันจะได้เป็นร่มเงาให้หลวงปู่ เราคิดว่าทำถวายหลวงปู่แหละมาอยู่กับหลวงปู่แล้วก็ได้ดูแลหลวงปู่ ลูกศิษย์ลูกหาสายหลวงปู่ถ้ามีกำลังมีปัจจัยมีกำลังก็อยากให้มาช่วยกันเพราะที่นี่ยังใหม่อยู่ ยังใหม่ตรงไหนที่ว่าแข็งแรงแล้วมีกำลังแล้วก็อยากให้ช่วยกันถวายเราช่วยกันเนาะสายหลวงปู่ด้วยกัน ลูกศิษย์ลูกหาที่พอมีกำลังก็ช่วยกันตรงนี้มันยังใหม่ ก็อยากให้เราแผ่บารมีหลวงปู่ด้วยกัน เราไม่ได้ยึดติดว่าหลวงปู่เป็นของใครคนใดคนหนึ่งหรอกหลวงปู่ท่านมีเมตตามีบารมีเนาะตรงไหนที่ยากลำบากหลวงปู่ไปอยู่ก็ให้เกิดความเจริญก้าวหน้าพัฒนา มีสิ่งที่พัฒนาวัดวาพัฒนาสถานที่ให้มันเจริญก้าวหน้าให้มันทำรุ่งเรือง เชิญหลวงปู่มาอยู่ก็อยากให้ มีความเจริญก้าวหน้า ให้เจริญให้เจริญนะทั้งทุกสิ่งทุกอย่างในวัดวาก็ดีในอะไรก็ดีจิตใจคนก็ดีอะไรคนก็ดีให้โยมได้เข้าวัดเข้าวา โยมที่ผ่านไปผ่านมาก็ได้รู้ว่าตรงนี้ มีสำนักหลวงปู่เนาะที่พำนักหลวงปู่แห่งใหม่หลวงปู่สวงท่านมีอยู่ตรงนี้ วันนี้ญาติมีโอกาสญาติโยมได้ยูทูบเบอร์ได้มาก็มาคิดว่าก็เป็นโอกาสที่ได้ประชาสัมพันธ์ให้เห็นว่าตรงนี้มีเพชรจังหวาบ้านเพชรจังหวาตำบลดูโลกของเรา มีที่พำนักหลวงปู่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูได้แวะ มากราบหลวงปู่ได้
ผ่านเส้น 24พอดีมา
มีช่วย ผ่านเส้น24มาบ้านถนนนี่เข้ามาตรง เส้น24แยกเข้ามาตรงบ้านถนนนี่มาทางทิศใต้นะประมาณกิโลนึงกิโลกว่าๆนี่แหละก็ถึงแล้ว บ้านเพชรจังหวา
ครับ
นี่กำลังใหม่อยู่แต่ว่าโอกาสหน้าคิดว่าจะทำป้ายไว้ข้างหน้าอยู่แต่ยังกำลังเริ่ม ยังไม่พร้อมยังไม่นั่นเท่าไหร่ ต้องรอจังหวะรอขยับไปเรื่อยๆเพราะว่ายังขาดเรื่องปัจจัยเรื่องอะไรอยู่ยังไม่แต่พอมาอยู่กับหลวงปู่ปั๊บเนี่ยเหมือนท่านมีความคิดให้ตลอดว่าให้ทำโน่นให้ทำนี่ให้นั่นนี่มันคิดมาเองอ่ะมันท่านสื่อมาทางจิตอ่ะว่าให้เราขยับนู่นนั่นนี่ความคิดไหลมานู่นนั่นอยากทำนู่นนั่นทำนี่ มันก็เลยเราขยับไปเรื่อยๆ
ตั้งแต่
ตามกำลัง
อันนี้กำลังฝึกบ่พี่หลวงพี่คาถาหลวงปู่เมื่อกี้นี้
อะไร
กำลังฝึก
ใช่แต่มาก็เพิ่ง จะฝึกจริงใหม่จริงๆใหม่เลยเพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาอยู่จุดนี้เหมือนกันนะแต่มาก็เพิ่งบวชได้ไม่นานเนาะแล้วก็ไม่เคยมีความรู้ทางด้านนี้เลยไม่ชอบเลยบอกตรงไม่ชอบถึงจะพ่อจะเคยเป็นเนาะพ่ออาจจะเคยเป็นครูจะเรียนครูอะไรสายนี้มาแต่เราเป็นลูกเราไม่เคย
คาถา
ยุ่งกับสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเป็นไม่เคยอะไร แต่พอถึงมาแล้วจุดนี้ปั๊บเนี่ยพอหลวงปู่วันแรกที่หลวงปู่มารอหลวงปู่ปั๊บนี่ มันเหมือนมันมีจิตมันมีอะไรมาของมันเองอ่ะ
พลังจิต
มันพลังจิตหลวงปู่
ครับ
มันมาให้เราสวดให้เราเรียนให้เรา ครั้งแรกที่เห็นคาถาหลวงปู่นะอุ้ยคาถาอะไรยากแท้ใครจะไปเรียนได้นะคาถา ยากก็ยากเราเขมรจริงแต่ว่ามันคนละภาษาใครจะไปเรียนได้ จับมาก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่แต่พอมาขึ้นขันครูหลวงปู่เท่าไหร่ปั๊บเอ้าคิดว่ามันไปของมันเองเอ้าสวดได้อะไรได้
เหมือนเขมรมากเลยหลวงพี่
ก็แปลก ใช่มันก็เลยมองว่าเราไม่เคยเป็นแต่พอเรา มาอยู่กับหลวงปู่ปั๊บเหมือนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปของมันเองด้วยจิต
ที่จำได้สักท่อนหนึ่งหลวงพี่มีจำได้ไหมท่อนหนึ่งสั้นๆ
ต่อมาคิดว่าต่อมา จำได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วยังขาดอีกครึ่งหนึ่งที่ยังต้องดูตำราอยู่คิดว่า
ตอนนี้ เอา หลวงพี่เอาท่อนหนึ่งนี่ไม่ต้องยาวขอสักนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครึ่งหนึ่ง คาถาของปู่เมื่อกี้นะ
เป็นเขมรนะครับ
อ๋อ ก็จะมีที่บอกเมื่อกี้ในคาถาหลวงปู่มันจะมีสั้นๆหัวใจหลักคือนะโมพุทธายะนะมะปะทะจะพะกะสะมะอุคาถาหลวงปู่สั้นนะแต่ขลังแต่ถ้าเป็นเขมรก็จะเป็น เนี่ยโมพุทเทียเยะเนี่ยเมียเพียเทียเจียเพียเกียเสียเมียเออุ หัวใจหลักคือมีแค่นี้คาถาหลวงปู่สั้นๆแต่ขลัง ถ้า เรามีจิตที่มันสมาธิพอเนี่ยมันจะเกิดอานุภาพ แล้วก็ที่มันยากก็ยากก็คือมันกลับไปกลับมากลับไปกลับหน้าไปหลังจับหลังไปไว้หน้ามันสลับกันมั่วไปหมดถ้าเราไม่มีพื้นฐานหรือไม่มีอะไรเงี้ยมันจะยากแต่ถ้าเรามีอะไรอะมี ขึ้นครูขึ้นอะไรหลวงปู่ปุ๊บนี่มันจะสื่อคล้ายๆว่าสื่อแล้วมันจะมันจะไปของมันเองมันจะไปของมันเอง นี่ถ้าไม่เจอกับตัวเองไม่รู้นะเพราะว่าไม่เคยเป็นแบบนี้เหมือนกัน เราไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาอยู่จุดนี้หรือมาทำอะไรแบบนี้ พอนั่นมามันก็ไปของมันเองก็พอได้ แต่มาคิดว่าตรงนี้ถ้าได้อยู่นะมันจะมี หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น พอมันรู้สึกได้เนี่ยมันสัมผัสได้ตรงนี้จะเป็นสำนักหลวงปู่ที่ จะน่าอีกที่หนึ่ง นี่ก็
แล้วอ่ะ
อ้าวมีศูนย์มีเก้าเนี่ย เด่นเก้า
เดี๋ยวเราเลขกับหลวงพี่คอหลวงปู่นะ FC ขออนุญาตเด้อเนี่ย
อืม
ดูกันเลขอะไรเอ่ย
ให้ชัดก่อน
ชัดไหม
ชัดเลย302นั่นแหละ
ใช่ด้านหน้า
เลขสองนั่นแหละ
302อ๋อ 302 20
เห็นศาสตร์วานนี้เก็บของนี้หมดตานี่
203
ถึงหน้าเสานี่
302 203สลับไปสลับมาศูนย์ใหม่แล้วนะครับ3กับ8ตัวเดียวกันนะ
วานนี้ลมแรงด้วย
FC ลืมบอกไปนะครับ3กับ8สามารถตัวเดียวกันได้นะครับ ก็เป็น 802 ก็ได้นะครับ
ใช่ลมมาตอนนี้ลมแรงด้วยมาทางนี้เต็มเลย
เลขหลวงปู่สวง8กับ3ตัวเดียวกันนะครับ นี่ครับดูตัวเลขชัดๆเลยนะครับอ่ะ หลวงปู่
เนาะถ้าถูกก็